ลดแต้มหนึ่งก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
ถ้าคนฉลาดก็
อืม
เอาขึ้นเอาลงเนาะ
จ้า มันมันมันมาตัวเดียวแต่วิ่งวิ่งมันบ่พลาดเพราะเทื่อดอกวิ่งเขา
อืม วิ่งว่าพลาด
บ่พลาดเลยวิ่งเขาจำทุกงวด
มาสกุลบ่
อืมผู้บางสกุลแล้วแล้วจันเพนเนาะ
สันเพียนเอ้า
จันเพนจ้ะ
เพี้ยนแล้วบ่
เห็นแล้ว
แล้ว
อืม
อืม
แต่เนาะอาจารย์มี
สำบายดีบ่ครับอาจารย์ช่วงนี้
เออสำบายดีช่วงนี้สบายดี
ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืน
ก็ล่มหลายโพดมีแต่ล่ม
มีแตะลม
ฝนบ่ค่อยนี่ดอกล่มคักโพด
บ่โดนบ่ได้หรอกวะเนาะ
อืมบ่ค่อยโดนมันได
ดีตัวบ่มีฝ้ามีหยัง
อืม ล่มคักโพดว่านี่
แข็งแรงคือเก่าสบายดี
เออสำบายดี
สำหรับงวดนี้ได้แล้วบ่ครับอาจารย์
ได้แล้วเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นสูตรคำนวณเนาะอาจารย์เนาะ
สูตรคำนวณ
ออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บแล้วบ่ครับหรือจังได
เอาผู้เฮ็ดปั๊บเลยแหละเฮ็ดมันออกเลยล่ะเฮ็ดอ่าสูตรนี้ก็สูตรคำนวณ
ครับผม
อ่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เด้อท่านผู้ชมครับได้มาแล้วครับเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์เตรียมให้พี่ให้น้องเฮาเตรียมสมุดปากกาก่อนเนาะ
อืม
แม่น
อืม
ครับให้พี่ให้น้องเฮาเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับเด้อสำหรับท่านใดที่ตามตัวเลขอน้องปืนนะครับผมนะครับตัวเลขของอน้องปืนนี่ตามสถิตินี่เขาเดินดีตลอดเนาะ
อ่าเดินดีตลอดเดินบ่พลาดคิดว่าบ่พลาดเลยแหละมัน
ตัววิ่งบ่ผ่านแล้วบ่ครับ
ตัววิ่งบ่พลาด
ตัววิ่งบ่ผ่านแล้วก็ตัวจับตัวเด่นให้ก็
อืม
ผ่านน้อย
อืมพลาดน้อยซื้อมาอืม
ผ่านน้อยนะครับผมสำหรับตัวเลขของอน้องปืนงวดนี้ ให้ท่านผู้ชมนะครับเด้อเตรียมสมุดและปากกานะครับแต่ละ เอฟ ซี นะครับผมแต่ละ เอฟ ซี ทักเพจคนกับสร้างนะครับทักช่องคนกับสร้างเด้อ นะครับ
ตัวไหนครับที่ที่ให้ให้วิ่งให้เด่นนะครับงวดนี้
ให้วิ่งให้เด้งกับมีก็มีสามเก้าเก้าสามกับเก้าสามแหละเก้าสามสามกันไปเก้ากับเจ็ดหนึ่งอ่ะแต่เด่นเด่นก็คือเจ็ดหนึ่ง
อ๋อตัววิ่งนะครับมีตัววิ่งด้วย
ให้วิ่ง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 เจ็ดหนึ่งกับหนึ่ง
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
จ้าวิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
อ๋อวิ่งเจ็ดกับหนึ่งเนาะ
อืม แต่อาจารย์จะมั่นใจเจ็ดหนึ่งนะเพราะว่ามันมาเข้ากันมากันสองตัวหลายรอบหลายงวดแล้วนะ
อ๋อนี่ อ๋อ
มันจะมาเราตัวเดียว แต่งวดนี้งวดนี้นะมันสิเข้ามาสองตัวอ่ะอาจจะเข้ามาสองตัวได้เจ็ดกับหนึ่งอ่ะ
อ๋ออาจจะมาทั้งสองตัว
อืมเจ็ดกับหนึ่งเก้าสามเก้ากับสามเนี่ยเก้ากับหกตัวเดียวกันนะ เก้ากับหก
งวดนี้อาจารย์ให้น้อยตัวแห้งเลยงวดนี้
อืม
มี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 อยู่สามสามสามตัวมีสามมีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่ง
อืม
แม่นบ่มีสามมีเก้า มีเจ็ดมีหนึ่งมีสี่ตัวงวดนี้
ตัว
เลขให้มาสี่หลัก
จับเขาจับสามตัวน่ะก็จับได้ในในหลักในบ่ครับ
จับได้ในรักนะเอาเลขสี่ตัวนี้มาจับใส่กันนะ
จับใน ในนั่นเนาะ อ๋อเลขสี่ตัวนั้นจับใส่
อืม
อืมอืม
กันเอา
ครับแต่อาจารย์จำให้เรียบร้อยหมดแล้ว
จับไม่แล้วจับแต่จับเป็นสองตัวนะจับสองตัว
แต่ว่าอาจารย์จับจับแค่สองตัว
อืมจับแค่สองตัวเอา สามเก้ากับเจ็ดหนึ่งจับใส่กันเอา
อ๋อโอ้สามเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่า
สามเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยถ้าจะจับสามตัวจับได้สี่ตัวนี้ละ
อืม จับในสี่ตัวนี่แหละอืม
แล้วได้สี่ตัวนี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งนี่
เออสามเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
สาม
เอ้ย
สามเก้าเจ็ดหนึ่งโอ
สาม เออสามเก้าเจ็ดห้
อืม
ได้สี่ตัวครับสามเก้าเจ็ดหนึ่ง
นึ่งน่ะจับบอลนั่นแหละ จับสลับกันเอาสามตัวนะ
อืม
สามเก้าเจ็ด
เออ
สามเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืม
นี่ในอยู่ในนี้อยู่เนาะ
หรือว่าเก้าสามหนึ่งใช่นะ
อืม
ครับเก้า
อืม
หรือว่าเจ็ดสามหนึ่ง
สามหนึ่งหรือเจ็ดสามเก้าก็จับเอาในเลข
อืม
เออ
แต่เก้าสามสามเก้าหนึ่งมันหกหกได้แล้วระยะหกเก้าสิกลับหัว
สี่หลัก เก้าเก้าเป็นหกได้อ๋อ
อ่า แล้วออกหกสาม
แต่ว่าแต่ว่าของอาจารย์นี่ ขึ้นแต้มลดแต้มมันบ่ครับ
ขึ้นแต้มลดแต้มส่วนมากส่วนมากนะ
ถ้าถือเลขดังเลขตรงเลขดังเข้ามานี่ให้ลดแต้มไว้
อ่า อ่าให้ลดแต้มไรแต่เกิดมางวดนี้เขามาสามเก้าเก้าสามมาเจ็ดหนึ่งเขาเลยลดแต้มไว้แต่เจ็ดศูนย์มันออกไปแล้วงวดเมื่อกี้นะ
ครับ งวดมันหันกะ
เมื่อกี้งวดมาก็มีเจ็ดหนึ่งคือกัน
งวดมันหันมีบ่ครับ
มีเจ็ดหนึ่งใช่ไหมไม่ไม่เจ็ดหนึ่งก็มีเมื่อกี้
ก็ ติดอยู่เนาะเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งก็ติดย้อมตลอดสามเก้า
อืม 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 สามเก้า
สามหนึ่งสามเจ็ด
นั่นก็
วิ่งเจ็ดกับหนึ่งนะครับงวดนี้
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
บ่ผ่านมาครับ
บ่เคยพลาด
อืมเด็กวิ่งนี่บ่ผ่านเด้อครับ
บ่พลาด ติดนะ
ครับพี่น้องครับเอา นี่ครับผมตัวเลขของอาจารย์หนองปรือนะครับเด้อพี่น้องได้แล้วนะครับ
อืม
ชัดๆเลย
ครับชัดๆครับจดนะครับเด้อเจ็ดหนึ่งเนาะเป็นหลัก
อ่าอืม
สามเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นหลัก
อืม แต่ให้เน้นๆกับสามเก้ากับเจ็ดหนึ่งแหละ
อ๋อขึ้นเนี่ยนี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแต่ว่าให้อาจารย์นี่จับ
อืม
มาจับใส่กันบ่ครับจับสามหนึ่ง
ใช่แม่นอืม
สามเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ก็ระวังเก้าเป็นหกได้อโยม
อ๋อเรามาเก้าหกเป็นเก้า
เก้าหก หกเป็นเก้า
เก้าเป็นหก
กับหัว
อาจจะเป็นสามหกสิเนาะ
กับหัว อืมเป็นสามหก
วันนี้นะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เก้าตัวเดียวกัน
เป็นแนวทางเนาะอาจารย์
เป็นแนวทาง
งวด งวดนี้ครับเด่นสุดวิ่งสุดนะครับตัววิ่งเด่นสุดคือตัวใดครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะ
เจ็ดหนึ่งเนาะ
เจ็ดหนึ่งอ่ะจ้ะ แต่วิ่งแต่วิ่งบ่พลาดแต่ว่าบ่เคยบ่พลาดอ่ะ
วิ่งนี่ วิ่งบ่พลาด ครับ
มันเจ็ดหนึ่ง
บนหรือล่างครับ
ส่วนมากสิมาล่าง
ส่วนมากจะมาล่างเนาะ
อ่าการกับบนล่างไว้เลยมันชัว
ดีบ่ดีอาจจะมาทั้งสองตัว
แต่มาสองตัว เพราะว่าสองตัวนี่สิบ่เข้ามาหลายงวดแล้วมันสิมางวดเดียว
อ๋อ
แต่งวดนี้บ่แน่งวดนี้มันใจเจ็ดหนึ่งอ่ะ
วันนี้มันใจเจ็ดหนึ่งนะครับ
อืม สิมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับสามเก้าน่ะที่ที่จับไว้
เจ็ดหนึ่งกับสามเก้า
จับไว้อ่ะ กับตัวบนเลย
หกตัวหกหางนะครับ กลับไปกลับกับสิบสองเนาะ
อืม แล้วว่าไปเก้าสิบสองแต่เขาเขาเต็นเขาเต็นแต่ล่างไว้อะมันก็บ่มันบ่หลายนะอาจารย์มันบ่หลายดอกเพราะเลขมันมันสิบ่ขึ้นบนนะคิดว่า
อ๋อ เลขของอาจารย์นี่ส่วนมากจะมาล่าง
จะมาล่าง
มาล่างเนาะ
อืม
สามเก้าเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเก้าสามเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง อ๋อตัวเดียวเลย
เจ็ดหนึ่งละสามเก้า
เจ็ด นี่เนาะเจ็ดหนึ่งเนาะวงกลมให้เนาะ
อ่า อ่าอ่าสามเก้า
เจ็ดหนึ่งแล้วก็สามเก้า
อ่าแล้วเก้ากับหกตัวเดียวกันได้ย่อม
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อนะครับ พี่น้องเนาะ
สามหกสามเก้าเก้าหกหกเก้าหกหกสาม
อ่ะครับเอา ครับเอาหกไปก่อน นี่
นี่หก
หกเด้อครับเด้อ ติดไว้
นี่หก
เน้น แล้วว่ายันยันหกเป็นยันเก้าเป็นหก
ก็เป็นหก
เออ นะครับวิ่งนะครับเจ็ดกับหนึ่ง
วิ่งเนี่ยเลยวิ่งบ่พลาดแต่ว่าเราวิ่งบ่เคยพลาด
ครับ แล้วแล้ว ถ้าถ้าอยากจับสามตัวนี่ให้จับในในส่วนนี้บ่ครับอาจารย์
เออจำในส่วนนี้ครับสามเก้ากับเจ็ดหนึ่งแหละจำในส่วน
จับ จับสามเก้ากับเจ็ดหนึ่งนี่เนาะ
อ่าจำใส่กันอืม
ให้จับ ใส่กันบ่ครับ
ใช่แม่น
อาจจะเป็น อ่าเก้าเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
หรือว่าสามเก้าหนึ่งใช่ไหมครับเนาะ
อืม แม่น
ให้เอาสามในสี่ตัวนี้
อืม
ไปจับเป็นสามตัวเอา
แม่น
ถ้าใครอยากจับสามตัว
อืมเอาเจ็ดเก้าสามก็ได้เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดหกสามก็ได้อืมจับมาเจ็ดเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
เจ็ดเก้าสาม อืมนะครับ แต่ว่า ตัววิ่งเนี่ยคือ ตัวนี้นะครับเนาะเจ็ด
เออนั่นแหละเจ็ดหนึ่งอ่ะ
เจ็ดกับหนึ่งนี่เนาะ
อ่าวิ่งอ่ะอืม
เจ็ดกับหนึ่งเอา
แต่เลขวิ่งเนี่ยบ่เคยพลาด
วิ่งนี่ไม่เคยพลาด
บ่เคยพลาดมาต้องมาตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ มามาตัวหนึ่ง
บ่เจ็ดตัวหนึ่งอ่าประมาณเจ็ดตัวหนึ่งแล้วมาสองตัวแต่งวันนี้แหละอาจารย์บอกใจว่าอาจจะมาสองตัว
ในวันนี้มันใจมาสองตัวตัว
เพราะว่ามัน บ่เข้าสองตัวมาแรงหน่อยบ่เข้าตัวมาแรงหน่อยว่ะ
ครับ ผมอยากมาผมอยากมาเป็นตัวกลับด้วยนี่
อืม
ผมอยากมาผมอยากมาเป็นหนึ่งเจ็ด
<laughs> อืม
หกหนึ่งเจ็ดสินะ
เออ
ครับ
ดังผลเมื่อกี้สิมามันดังเรื่องเลยเข้ามันชอบรถแต้มหนึ่งก็เลยซื้อรถไปแต้มหนึ่งเอาศูนย์ห้า
อืมศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออ
หมานบ่
ศูนย์ห้าศูนย์หมาน
หมานอยู่ติ
หมานเจ้าได้ร้อยได้
โอ
ได้อยู่
ร้อยหนึ่ง้
โอ้ได้ร้อยหนึ่ง
ได้ร้อยหนึ่ง ลงดินติ
ลงดิน
ลงดิน
ลงดินโอ้นึกว่าจะขึ้นเทิง
อืม
ลงดิน
อ่าอ่าวันนี้ตามต่อครับอาจารย์อาจารย์มักที่สุดก็คือสามเก้าเจ็ดหนึ่งเนาะ
จ้าสามเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับเอาไปจับคันเอาไปจับเป็นสามโตกับสามเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่ง
อืม
เฮ้ยแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปจับนะครับในบอลนี่ครับในบอลนี่จับนี่สามเก้า
ได้แต่ อืม
เจ็ดสามเก้าหนึ่งก็อยู่ในเนี่ยเนาะในจุดนี้คือตัวเลขที่อาจารย์ให้มากคือสี่หลักสี่โตเท่านั้น
อยู่นี่อืม อืม
นะครับสี่หลักสี่โตแล้วก็เด่นเด่นสุดๆก็คือเจ็ดกับหนึ่งคือวิ่งนั่นแหละเนาะวิ่ง
วิ่ง
นะครับผมอาจารย์ก็เขียนให้หกกับเก้าตัวเดียวกันก็ ให้ เอฟ ซี เฮาลองไปวิเคราะห์มาเด้อครับผมท่านผู้ชม อาจารย์ครับตอนนี้ทางวัดกำลังสิสร้างอีหยังบ่ครับตอนนี้
ก็คิดว่าสิสร้างเมรุนะโยมว่าสิสร้างเมรุ
กำลังว่าสิสร้างเมรุ
จ้า
สั่งเมน
ก็ลอง
สร้างเมรุ
เราสแตง
สั่งเมรุครับ
สร้างเมรุ
ครับผมค่า
อืม
เอฟ ซี ท่านใดมีโชคมีหยังกับอาจารย์เด้อนะครับผมนะครับสำหรับงวดนี้ถ้าเกิดว่ามีโชคนำก็
อ่า อืม อืม
มาร่วมกันนะครับผมสร้างเมรุสร้างเมรุนะครับผมกุศลใหญ่มื้อนี้นะครับ
การ สร้างเมรุอืม ติดสนามบินสิละ
ดังมันตัวอย่างเลย
ที่สนามบิน
อืมติดสนามบิน
ครับกำลังสิสร้างอยู่สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากสิมาร่วมกับมีช่องทางในการติดต่อของอาจารย์บ่ครับอาจารย์ให้เบอร์โทรบ่คือหยังคือจังใดครับผม
อืม เออก็เบอร์โทรให้โยมไปนะเออโยมสิลงก็ได้เบอร์โทรมีของโยมมั้น
โอ ครับผมเดี๋ยวจังใดก็ค่อยติดต่อมาผ่านทางแอดมินก็ได้เด้อครับเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะได้เบอร์โทรของอาจารย์
อืม
นะครับโทรมาได้นะครับผมนะครับถ้าอยากจะร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีโชคกับอาจารย์หนองปรือของเฮางวดนี้นะครับท่านผู้ชม ครับโอ้
เราพัฒนาถิ่มด้วยนี่
สถิติสถิติงวดก่อน
ส หนึ่งเมษายนนะครับ เราให้เด่นหนึ่งหากับเจ็ดสาม
อืม
นะครับหนึ่งหาเจ็ดสามมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสาม ห้าสาม วิ่งหนึ่งกับห้า
อืม
วิ่งหนึ่งกับห้า มาเบิ้งที่นี่ครับ
มันจะพูดกับก้อนตัวก้อนก็หนึ่งเก่ามากับเก่าเต็มๆนะ
เออ เออ
ให้งวดก่อน
งวดก่อน
บ่ในหมดแล้วจีกแล้วเมื่อทีบ่
เปิดเปิดมาทางนี้
เปิดตรงนี้
เออ
โอ้นี่เด้นี่ของ
นี่เดี๋ยวงวดก่อน
ครับของงวดก่อน
งวดงวดสิบหก
งวดก่อนนี่ครับงวดงวดงวดออกหนึ่งเก้าล่างมันบ่
แมน
นี่งวดของหนึ่งเก้าล่าง
แล้วก็วิ่งก็วิ่งเก้า
วิ่งแล้วก็วิ่งหากับเก้า
วิ่งหา
นั่นห้ากับเก้าก็มาเก้ากับเขา
วิ่ง วิ่ง วิ่งบ่เคยผ่าน
วิ่ง
ครับ
วิ่งบ่เคยผ่านนะ
ว่าก็ไป
งวดงวดสองสองหนึ่งเก้าตัวน่ะ
ครับเด้อนี่ เออแม่นงวดสองสองหนึ่งเก้านี่เข่า
อ่างวดสองงวดสี่สองสองอ่ะอ่าสี่สองสอง
อืมนี่เข่า นะครับเอาหลักฐานนะครับเด้อ มาที่นี่มาเบิ่งในงวดวันที่สิบหกนี่ครับนี่
อืมงวด
ครับเลขที่ติดมาเนี่ยเอา เลขที่ติดมา มี
มีสามหนึ่ง
มีสามหนึ่ง
สามกับเจ็ด
ยังมีหนึ่งเก้าของงวดก่อนมานำอยู่
หนึ่งเก้านี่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 
ของงวดก่อน
เออนี่
งวดงวดสี่สี่สองสองบ่งวดสองสองกับอันนี้
เออ ติด นี่เลขที่ติดมาเนี่ยเอาเบิ่งวันที่หนึ่งนี่
อืม
มี มีหนึ่งเจ็ด งวดวันที่สิบหกก็มีได้หรอเจ็ดหนึ่ง
มีสามหนึ่ง
มีสามหนึ่งเป็นตัวกลับไป
เป็นตัวกลับ
อืม นี่ครับเลขที่เลขที่บัทันมานี่มีนี่
ครับ
มีห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสาม
อืม
ครับนี่เด้อนี่นี่งวด วันที่สิบหก ของเรามีเจ็ดหนึ่งเนาะกับสามหนึ่ง
ครับ
สามเจ็ด
ครับ
นี่ เก้าเจ็ด นะครับ
อ่ะครับ
หรือว่าจะเอาไอ้ชุดหลังมามาเหล่งอะไรด้วยนี่
ครับ
เลขเรานี่ เห็นบ่
ครับเป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับชุดเก่านะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องแคปสามเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ ตัวเลขชุดเก่าติดมาสามตัวผมครับเจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม ถึงมาสามตัวเลยบ่
เนี่ยติดมาสามตัวเลย ครับ
ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเนาะครับตัวเลขแต่ละหม่องแต่ละตัว ครับแต่ก็สวยงามอยู่เลยครับผมเจ็ดกับหนึ่งนี่แอดมินก็มักอยู่เจ็ดกับหนึ่งเพราะว่าแม่ฮันนี่กับเมื่อวานไปจับได้ก็ได้หกหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
ครับหกหนึ่งหนึ่งแม่ของแม่ฮันนี่ นี่ตัวนี้ได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งอ้าวลองมึงครับท่านผู้ชม
งวดนี้มันจะบ่มาตัวกลับตัวบ่
ย่านอยู่
หนึ่งเจ็ดนี่
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อาจจะเป็น เก้านี่เป็นหกด้วยนี่หกหนึ่งเจ็ดทีนะหรือว่าเจ็ดหนึ่งหกทีนะ
โอ้ มีโอกาสเป็นไปได้
<laughs> มันออกใส่ผมยังออกใส่สงกรานต์ไหมครับอาจารย์ ออกใส่สงกรานต์ด้วย
นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่อยากจะได้ตะกรุดลกช้างนะครับผมตะกรุดลกช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับผมหนุนดวงนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ดวงบดีดวงตกนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมซื้อหวยผิดผิดถึกถึกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมแอดมินแนะนำเลยนะครับผมตะกรุดลกช้างนะครับผมนะครับเขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แจ้งซื้อที่อยู่และเบอร์โทรนะครับผมที่อยู่ด้านหน้าจอมาได้เลยนะครับตะกรุดลกช้างนะครับข้างในก็บรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างนะครับลกช้างแล้วก็งาช้างหนังช้างกระดูกช้างนะครับผมครบชุดเบ็ดเสร็จเลยนะครับพี่น้องเฮานะครับผมถ้าท่านใดสนใจเด้อนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับเบอร์ที่อยู่ข้างหน้านะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ก็คือ ตัวเลขนะครับผมของอหนองปือนะครับผมสิบหกเมษายนนะครับผมสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมอหนองปือให้นะครับผมวงกลมให้เลยคือสามเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับผมสามเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับมีตัวรองนะครับสามหนึ่งหนึ่งเก้า สามเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับวิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในสายแลนนะครับผมนะครับท่านใดที่สายแลนนะครับแลนไปเลยครับผมเจ็ดกับหนึ่งเด้อครับพี่น้องเฮาครับผมเจ็ดกับหนึ่งนะครับผม
วิ่งวิ่งหนึ่งบ่พลาดนะวิ่งอ่ะ
ครับวิ่งนี่อาจารย์บอกว่าบ่พลาดจากเทียสถิติของการวิ่งนี่เดินมาดีมาตลอดเลยบ่ครับ
ต้อง นี่จะมาตลอดเขาทุกคนเลยเพราะว่ามันสิบยี่สิบงวดเลยเลยวิ่ง
เขาทุกงวด อืมขันบ่เขาตัวหนึ่งกับเขาตัวหนึ่งเนาะ
บ่เขาตัวนั้นเขาตัวนี้มา
แต่ส่วนมากสิเขาทั้งสอง
เข้ามาสองสอง
ส่วนมากสิเขาทั้งสองนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมท่านใดติดตามอหนองปืออยู่นะครับผมนะครับสำหรับท่านใดติดตามอหนองปืออยู่กับบ่น่าสิพลาดนะครับ สำหรับเลขวิ่งของอหนองปืองวดนี้นะครับผมเพิ่นให้มาแล้วเด้อนะครับ เอฟ ซี ของเฮานะครับผมที่เขามารับชม นะครับสามเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ
นี่ระวังเด้อเก่ากระพกได้โยมเก่ากระพก
ครับอาจารย์หนองปือว่าเก้ากับหกนี่ให้ระวังไว้อาจสิเป็นสามหกก็ได้สามเก้าก็ได้หรือสิเป็นเก้าหกหกเก้าก็ได้โอ้